เอาไปดูกันหน่อยเดี๋ยวบอกจะไม่ได้คุยเรื่องของ
เออไทยกัมพูชาเลย
ไทยกัมพูชาอาจารย์ วันนี้เขาไปทำหน้าที่วันแรกนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม คุณแพทองธารชินวัตรนะ ไปถึงเขาบอกภารกิจแรกเลยก็เป็นเรื่องไทยกัมพูชาเลย
ครับ
อันนี้ไม่ใช่ชำระแค้นนะคะ
อืม
<laughs> แต่ว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยบอกว่าเดิมมันมีมติของครม.สมัยนายกเศรษฐาที่จะให้มีการส่งโบราณวัตถุ ยี่สิบ ชิ้นคืนเขมร
ครับ
แต่พอมาถึงตอนนี้ยังไม่ได้คืน ตัดสินใจที่จะนำเรื่องนี้กลับไปทบทวน
อืม
โดยอ้างเหตุผลเรื่องงบประมาณส่งคืนไม่เพียงพอ
ครับ
ฉะนั้นขอกลับไปทบทวนก่อน แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะส่งคืนหรือไม่
อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมมีความรู้สึกว่านายกรัฐมนตรีหนึ่งท่านไม่เลือกลาออกนะ
อืม
สองเนี่ยไม่เลือกยุบสภา
ค่ะ
ไม่เลือกทั้งสองทางก็แปลว่าท่านจะเลือกหนทางแก้มือ
แก้มืออ่า
ให้กระแสดีขึ้นกว่านี้
ไม่ใช่แก้แค้นนะ
อ่านี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินแล้วยืนยันว่าบางสิ่งบางอย่างที่เป็นดินแดนไทยนั้นเป็นของประเทศไทย
ค่ะ
นะครับก่อนหน้านี้
แล้วแล้ว อันนี้คือประโยคแรกก็คือไม่ส่งคืน ประโยคที่สองคือออกมายืนยันเรื่องกลุ่มปราสาทตาเมือนเป็นของประเทศไทย
ครับ อ่าแต่ก่อน ก่อนหน้านั้นเนี่ยโอ้โหทั้งเรื่องทางทะเลอ้างพื้นที่ทับซ้อนจะแบ่งกันมันผิดไปหมดเลยอ่ะ
ผิดไปหมด
รวมไปถึงพื้นที่ไทยเรียกว่าเป็นก็อ้างว่า เป็นพื้นที่ no man's land แต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ถือว่าเป็นมีมีพัฒนาการขึ้น
No man's land อืม ค่ะ
ก็คือยืนยันว่ากลุ่มปราสาทตาเมืองนั้นเป็นของประเทศไทย
อืม
อันนี้ถูกต้องและเราขอชื่นชมในประเด็นนี้นะครับ
อืม
ถึงแม้ความผิดพลาดมันอาจจะผ่านไปแล้วมันอาจจะแก้ไขไม่ได้
อืม
มันก็ว่ากันไปแต่ถ้าจะแก้มือท่านก็ทำได้หลายอย่างวันนี้สั่งทบทวน
อืม อืม อืม
การส่ง ยี่สิบ วัตถุโบราณอ้างว่างบกลางไม่พอรอไปก่อน
อืม
ซึ่งกัมพูชาอยากได้มาก
อยากได้
ไทยก็บอกว่าไม่รีบจริงๆงบอ่ะนิดเดียว
อืม
ไม่มีผลหรอก
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นสัญลักษณ์เพื่อจะเอาคืนบ้าง
เอาคืน
แต่ยังน้อยนะครับแม้แต่เสียดายท่านไม่ใช่นายกแล้วเพราะถ้าท่านยังเป็นนายกอยู่เนี่ยถ้าจะแก้มือนะต้องยกเลิก
เออ
เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม
อืม
แล้วบอกว่าเดี๋ยว เจ บี ซี ไปเจรจาหาความเข้าใจกันใหม่
อืม
เพราะว่าความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ทำตั้งแต่สมัยคุณชวนพูดง่ายๆถ้าคุณเลิกนะคุณได้ใจประชาชนพลิกสถานการณ์ได้เลยยกเลิกแผนที่หนึ่งต่อ
ใช่
สองแสน
ค่ะ
เรายึดหนึ่งต่อ ห้าหมื่น หรือยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ มาเจรจากันใหม่ภายใต้เส้นมัธยะกฎหมายทะเลสากล
อืม
ถ้าท่านพูดและทำในสิ่งที่ผมพูดอย่างที่เมื่อสักครู่นะครับ
อืม
สถานการณ์เนี่ยมันจะคลี่คลายลง
ค่ะ
แต่ข้อเสียที่ผมขออนุญาตวิจารณ์ท่านนิดหนึ่งแล้วกันนะ
อืม
ขออภัยคลิปหลุด ขอโทษที่ทำวิธีการไม่ถูกใจเนี่ย
อื้อฮือ
มันยังไม่มีเรื่องตัวเอง
อืม
มันเป็นเรื่องคนอื่นทั้งคู่นะครับ
อืม
ทั้งสองครั้งเนี่ยครั้งที่สองมันมีขอโทษก็จริงแต่ขอโทษเพราะวิธีการไม่ถูกใจ
อืม อืม
ไม่ได้บอกว่าขอโทษที่ทำนั้นมันไม่ถูก
ไม่ถูกต้องอืม
มันไม่เหลือ มันไม่โอกาสที่สถานการณ์มันจะดีกว่านี้
เออ มันยิ่งแย่นะอาจารย์ <chuckles>
มันทำให้ระคายเคืองความรู้สึกของประชาชนจริงๆข่าวนี้ก็เลยไม่ถูกใจจริงๆนอกจากจะไม่ถูกต้องแล้วนะครับเมื่อวานเนี่ยคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์บอกว่าถ้านายกนะตัดสินใจลาออกตั้งแต่แรกขอโทษนะ
เออ อืม อืม
แล้วลาออกนะแล้วบอกว่าจะแก้มือเพราะรู้เท่าไม่ทันรู้รู้เท่าไม่ถึงการ
อืม
และขอขออภัยในสิ่งที่กระทำความผิดในครั้งนี้
อืมอืม
และรับผิดชอบด้วยการลาออกนะเอาจริงๆนะครับดีไม่ดีสภาก็โหวตกลับมาใหม่
อืม อืมๆ
เป็นนายกได้ใหม่
อืม
เอาจริงๆนะ
อืม
ถือว่าได้แสดงสปิริตแล้วอาจจะดีกว่านี้ก็ได้แต่คนเราเนี่ยมีกัลยาณมิตรไม่เพียงพอ
อืม อืม
และมีปัญญามากพอที่จะแก้ไขสถานการณ์ในการเลือกคำพูด
ค่ะ เออ
และวิธีการกว่าจะพูดเนี่ยนู่นหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้ว
เออ
ถ้าพูดประโยคแบบนี้เหรอตั้งแต่เป็นนายกอยู่
เออ
ไม่เป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
หรือพูดว่าดินแดนไทยอยู่ตรงไหนหรือพูดจะพูดเรื่อง
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู ตอนนี้ก็ไม่ได้พูดแล้ว
อืม
ถูกไหมครับ
อืม
ทั้งหมดเหล่านี้มันเป็นเรื่องโอกาสและจังหวะที่มาในไม่กี่ครั้งแล้วก็ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลย
อืม
อย่าอย่าถ้าถามว่าปราสาทตาเมือนตอนนี้ถ้าเราจะแก้เราก็บอกว่าก่อนปีห้าสี่มันมีรั้วกั้นหนาม
ค่ะ
เรากลับไปที่เดิมทำไมล่ะครับที่ต้องยืนยันว่าเป็นของไทยเนี่ยเพราะแม่ทัพภาคสองเมื่อวานท่านพูด
เออ ค่ะ
พูดที่มหาสารคามมั้ง
ใช่ ๆ ๆ เอาไปฟังเสียงท่านแม่ทัพภาคสองหน่อยนะ เพราะนัก มีนักศึกษาเขาถาม
ถามเลยประเด็นนี้
บอกว่าปราสาททั้งหลายที่มีประเด็นตอนนี้ตกลงมันเป็นของใคร
อ่าของใครกันแน่
แล้วเขาท่านก็ตอบอย่างชัดเจนชัดเจน
ชัดๆมาก เชิญเลยครับทีมงานพร้อมไหมครับ
มีคลิปไหมอ่ะ
อ่ะยังไม่พร้อมนะ
ยังไม่พร้อมอ่ะยังไม่พร้อม
ยังไม่พร้อมถ้าอย่างนั้นถ้ายังไม่พร้อมผมขอดูเอกสารนิดหนึ่ง
ได้ค่ะ
ปีห้าสี่เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาของการปะทะกัน
อืม
ปราสาทพระวิหารปราสาทแถวปราสาทกลุ่มปราสาทตาเมือนทมก็เหมือนกันนะครับปราสาทตาเมือนเนี่ยก็เลยทำให้มีข้อตกลงหยุดยิงกันช่วงนั้นเพราะมีการขึ้นศาลโลกส่วนหนึ่งด้วยและปราสาทตาเมือนทมเนี่ยเป็นเป้าหมายอันหนึ่งของกัมพูชารวมถึงปราสาทตาควายปราสาทตาเมือนโต๊ดด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยมีข้อตกลงในปราสาทตาเมือนธมเอาขึ้นภาพหน่อยเอกสารชิ้นนี้ที่ผมเตรียมพิมพ์ให้เนี่ย
อืม ค่ะ
ทีมงานขึ้นภาพหน่อยครับอ่านด้วยกันนะครับเป็นข้อตกลงระหว่างการปฏิบัติร่วมไทยกัมพูชาในพื้นที่ปราสาทตาเมือนธม
ค่ะ
ว่ายังไงบ้างครับคุณเก๋ตอนนั้นนะปีห้าสี่
ข้อหนึ่งอ่า ข้อหนึ่ง ฝ่ายไทยยังคงมีเสรีในการปฏิบัติบริเวณปราสาทตาเมือน เหมือนเช่นก่อนการประทะ ฝ่ายกัมพูชาให้ถอนกำลังกลับไปวางไม่เกินแนวบังเกอร์ นี่ข้อหนึ่ง
ครับ
สอง แนวรั้วไม้ด้านทิศใต้ปราสาทตาเมือนที่ชำรุดจากเหตุการณ์ประทะปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ ไม่มีการซ่อมสร้างขึ้นใหม่ สาม ประชาชนกัมพูชาสามารถเข้าเยี่ยมชมปราสาทตาเมือนได้ เช่นเดิมตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา โดยทั้งสองฝ่ายจัดกำลังอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวกัมพูชาฝ่ายละไม่เกิน ห้า คน สำหรับนักท่องเที่ยวฝ่ายไทยสามารถเข้าท่องเที่ยวได้โดยเสรี
นี่
ห้วงเวลาแล้วแต่ฝ่ายไทยเป็นผู้กำหนด สี่ จุดที่ตั้งปฏิบัติงานของชุดประสานงานทั้งสองฝ่ายตามข้อสาม อยู่บริเวณต้นขี้เหล็กด้านทิศใต้ปราสาท ปฏิบัติงานร่วมกันห้วงเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา แล้วถอนกำลังออกเมื่อจบภารกิจในแต่ละวัน แต่สามารถประสานเข้ามาพบปะกันได้ตลอดเวลา หากมีเหตุอันอาจเกิดความเข้าใจผิดที่อาจนำไปสู่การใช้อาวุธได้
แปลว่าอะไรบ้าง ท่านผู้ชมดูนะครับการที่มีข้อตกลงในการหยุดยิงปีห้าสี่และบอกว่าฝ่ายไทยมีเสรีในการปฏิบัติบริเวณปราสาท นะครับเหมือนเช่นก่อนการปะทะและฝ่ายกัมพูชาถอยกำลังกลับไปวางไม่เกินแนวบังเกอร์ก็แปลว่า
ค่ะ
เป็นแผ่นดินไทยถูกไหม
ถูกต้อง
อ่าและการปฏิบัติมีเสรีภาพแปลว่าเราถืออาวุธได้ฝั่งเขาถือไม่ได้
อืม
ถูกไหมครับส่วนรั้วที่มีคนสงสัยเนี่ยมันเคยอยู่นะครับชำรุดก็ไม่ได้ซ่อมแต่สมัยท่านพลโทกนกนะครับเนตระคเวสนะตอนเป็นแม่ทัพภาคสองท่านบอกเลยว่ารั้วลวดหนามเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
สร้างขึ้นกั้นไม่ให้ขึ้นเลยแต่ตอนนี้มันขึ้นมาได้นะครับ
อืม อืม
สามประชาชนฝั่งกัมพูชาเข้ามาได้ แต่มีเงื่อนไข เก้าโมงถึงบ่ายสาม
ค่ะ อืม
โดยอำนวยความสะดวก นักท่องเที่ยวจัดกำลังได้นะครับแต่ฝ่ายละไม่เกินห้าคนสำหรับนักท่องเที่ยวแต่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวฝ่ายไทย เข้าท่องเที่ยวได้เสรีเสรีก็แปลว่า
อืม
มันเป็นแผ่นดินไทยอ่ะ
มันของเราเออ
เป็นของเราและข้อสี่จุดที่ตั้งปฏิบัติงานของชุดประสานงานทั้งสองฝ่ายตามข้อสามอยู่บริเวณต้นขี้เหล็กด้านทิศใต้ปราสาทปฏิบัติงานร่วมกันช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามแล้วถอนกำลังออกเมื่อจบภารกิจในแต่ละวันแต่สามารถประสานเข้ามาพบตลอดเวลาหากมีเหตุอันเกิดความเข้าใจผิดที่นำไปสู่การใช้อาวุธได้
ค่ะ
ก็เลยเกิดภาพเดี๋ยวค่อยดูภาพไอ้ที่มี ทหารทหารกัมพูชาชี้นะแต่ดูเสียงของแม่ทัพภาคที่สองก่อนยืนยัน
มาชี้หน้าแล้วแสดงอารมณ์
ปราสาทเหล่านี้เป็นของไทยเชิญครับ
คำคำถามจากทางน้องๆนิสิตค่ะท่านว่าปราสาทที่เป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้จริงๆแล้วอะค่ะมันเป็นของใครกันแน่ค่ะท่านคะ
ถามอะไรนะ เป็นของไทยครับ มีคำถามอื่นไหมครับ เพราะว่าทหารไทยไม่ยอมครับ คนอื่นไม่รู้แต่ว่าทหารไทยไม่ยอม นะครับถ้ามาก็ตามที่เป็นข่าวนะครับก็ตามนั้นนะครับเขาเตรียมการไว้หมดแล้ว เอาปรบมือหน่อยปรบมือให้ทหารหน่อย ให้พวกเขานอนตาลับโลดบอกคุณพ่อคุณแม่เด้อที่เมืองคลิปแม่ทัพอยู่นั่น เอฟ ซี แม่ทัพมิแต่อายุเจ็ดสิบขึ้นเด้อ ผู้ลงคนมาขอถ่ายรูปหนับปัดกับเหลียวไม่เห็น กับหนากล้องก็ว่าเป็น เป็นตาเป็นตาฮักก็ยังนี่คุณป้าคุณยาย เตรียมให้หมดแล้วเขาเขาบ่กล้าดอกนะครับท่านเขากล้าคือ เมื่อทุกอย่างจะจบภายในสามวันนะครับ ไม่มีปัญหาครับ ครับ จบ จบไปแมนเท่าได้เขาได้จบ <laughs> ปลอดภัยครับ บ้านน้องปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าแม่ทัพจะอยู่ข้างหน้าตลอดจะไม่ได้มาอยู่กับพวกเรา แม่ทัพไม่เคยอยู่ข้างหลังนะครับ ขอบคุณครับมีคำถามอีกเชิญน้องมา เอ๊ะน้องคนนี้สงสัยเป็น เป็นทหารสมัยพระนเรศวรเก่าได้นี่
คำคำถามเดียวครับ คือขันสมมุติว่า ฟังข้าเจ้านี่ขึ้นมาอันภาษาตาเมือนทมมาแสดงกามดากจังซุนจังสันจังซี่นี่ แล้วแบบว่าเฮาจับเขาขังคุกเลยได้บ่ครับเพื่อให้ uncle นี่มาประกันตัวได้บ่ครับ บอกว่าบอกบอกพ่อสูมาประกันตัววางซี่ได้บ่ครับ
เอาปรบมือให้เพื่อนนะครับ <laughs> น้องเรียนรัฐศาสตร์ใช่ไหมเนี่ย
การการเมืองการปกครองครับ
เดาไม่ผิด <laughs> นักนักการเมืองการปกครองจะเป็นทั้งสิ้นละค่อนข้างที่เด็ดขาดเนาะ ก็ชื่นชมคำถามนะครับ เรื่อง ขึ้นไปขึ้นมาเนี่ยมันเป็นข้อตกลงของรัฐบาลเขาทางประเทศไปโดนแล้วทั้งสองประเทศ สมัยก่อนเนี่ยที่เรามีการปะทะกันน่ะตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ของเรายึดไว้หมดแล้วแต่ว่าด้วยรัฐบาลต้องการ อนุโลมให้กับพี่น้องประชาชนขึ้นมา มากราบไหว้ปราสาทตาเมืองทม นะครับ ซึ่งเป็นข้อตกลงมานานแล้ว แม่ทัพก็หัวมามาเป็นนาทีก็เขาเฮ็ดยุงซี่ด่วนระเบิดสูเอาด่วนแล้วก็ไก่เพิ่นขึ้นมาคือเก่าแต่ว่าก็ อย่าแสดงอาการหยัง นะครับอย่าแสดงอาการหยังก็ขึ้นมาหามอาวุธเอาขึ้นมา ถ้ามีการปะทะกันปุ๊บเนี่ยตรงนี้จะถูกปิดทันที และก็จะไม่เปิดอีก แต่ตัวนี้ยังไม่มีอะไรก็ให้พี่น้องฝั่งกัมพูชาขึ้นมาได้ นะครับเพราะนั้นก็ไม่ต้องห่วงอันนี้คือเป็นแผ่นดินไทยหมุดจะอยู่ตรงไหนไม่รู้รู้แต่ว่าแผนที่นี้เป็นของไทยนะครับปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับครับ ครับขอให้น้องประสบความสำเร็จ
นี่ค่ะพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคสองกับ
แล้ว แล้วก็
มหาสารคามค่ะอาจารย์
แล้วงงตรงไหนรู้ไหมคือผมมีความรู้สึกว่าโอ้โห แม่ทัพแบบนี้เนี่ยกล้าหาญแบบนี้เป็นข่วัญกำลังใจและดูยังไม่อายุมากที่จะเรียกว่าเกษียณเลยนะจริงๆเนี่ยอยากขยายอายุเกษียณไปถึงหกสิบห้า
ใช แล้ว ไม่แล้วมันตลกตรงที่ผู้นำประเทศไม่กล้าพูดว่าเป็นแผ่นดินเรา
เออ นั่นน่ะสิครับตอนนี้ตอนนี้เริ่มพูดแล้วนิดหน่อยนิดหน่อย
ตลก ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เริ่มพูด
ครับ
เออ
แต่ว่าอันนี้แหละครับท่านยึดแผนที่ของเราเราคือท่านไม่ได้สนใจคนอื่นนะ
ค่ะ อืม
ทหารก็คือทหารมืออาชีพสนใจในเรื่องนี้แผ่นดินของเราก็ต้องเป็นของเราอยู่วันยังค่ำแต่ภาพที่ทหารกัมพูชาเข้าไปชี้เนี่ย
ค่ะ อืม เมื่อกี้ที่น้องเขาบอกไงบอกจับไว้ไม่ให้มาประกันเองได้ไหม
เออ
ที่มาชี้หน้าเนี่ย
อ่าไปดูสิครับไปดูนิดหนึ่งครับเชิญครับ
คุยนักเที่ยวอยู่เนี่ย និយាយគ្នាថាម៉េចកំសាន្តចឹងកំសាន្តណា
តោះហើយទៅទៅចេញ
និយាយអញហឹង្សាមែននិយាយគ្នាយើងនិយាយគ្នាយើងជំរាបម្ដងគ្នាល្អรู้อยู่รู้อยู่บัตรเวลาอยู่แม่คุยเขาอยู่เนี่ย ចឹងយើងនិយាយគ្នាបាន
มันก็มาขึ้นเสียงใส่กูอย่างเดียวเลย
ដងលើកុំនិយាយដៃដង
បានហើយ
มีอะไร
ครับนี่ก็เป็นภาพ มีแรงกดดันเผชิญหน้ากัน
อืม
แต่เผชิญหน้ากันเขาก็พยายามประนีประนอมกันนะ
อืม
ทหารกัมพูชากับทหารไทยเข้าใจว่ามันมีการพูดคุยที่ฝั่งกัมพูชาพูด แล้วเกิดไม่พอใจระหว่างการพูดคุยนักท่องเที่ยวกับทหาร
ค่ะ
แล้วก็ดูเหมือนจะไปชี้หน้า
อืม
อะไรสักอย่างแต่เราก็ไม่ได้ยินว่าคืออะไรนะครับแต่ท่านผู้ชมดูทหารไทยถือปืน
อืม อืม
ทหารกัมพูชาถือร่ม
ถือร่ม
นะครับมันแปลสะท้อนให้เห็นว่าแผ่นดินนี้เนี่ยมันเป็นของไทยจริงๆ
อืม
กัมพูชาขึ้นมาได้แค่นี้
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นมาก็ได้แค่ร่มแต่ผมประหลาดใจตรงที่ว่าตอนห้าสี่ที่ ปะทะกันมันเป็นสมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์
อืม
ตอนนั้นยังขึ้นไม่ได้
ค่ะ ตอนตอนหลังยอมไม่ขึ้นเนาะ
แล้วไป ยอมให้ขึ้นนี่คือสมัยของใคร
เออ
เพราะว่า ปีห้าสี่มันเลือกตั้งพอดีไง
ค่ะ
คุณเก๋
ใช่
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วหรือหลังเลือกตั้งแล้ว
คุณยิ่งลักษณ์หรือเปล่า
ก็เป็นรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์
เออ
ก็เลยเกิดการให้พื้นที่เข้าตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยผมยังไม่เห็นคำสั่งนะ
ไม่รู้ว่าชุดไหนนะที่
ไม่รู้ชุดไหนแต่มันลอยต่อไม่คุณอภิสิทธิ์
อนุโลมให้ขึ้นมา
ก็รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ซึ่ง เดิมทีเขาไม่ได้ขึ้นกันแบบนี้
อืมอืม
อย่างที่ท่านแม่ทัพพูดแหละว่า ไว้จะถามท่านส่วนตัวถ้าเจอนะ
อืม ท่านท่านก็พูดเป็นในๆว่าฝ่ายการเมืองอนุโลมให้ขึ้นมา
ฝ่ายการเมืองอนุโลมให้ขึ้นมามันถึงเป็นแบบนี้
อืม มันเลยวุ่นวาย
นะครับ แต่ตอนนี้ก็เลยดูเหมือนว่าสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายเพราะตอนนี้ฟังจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งป่านนี้ก็ยังไม่มี
ค่ะ เอ่อรัฐมนตรีว่าการ
รัฐมนตรีว่าการประเทศไทยนายกก็หยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ
อืมแปลกมาก เออ ฮะฮะ
แต่ว่ามีเวลาไหมเนี่ยเราเลยมาหน่อยแล้วนะ
ได้ได้ค่ะ คือทางด้านของบิ๊กเล็กดันไปพูดในสภา บอกสัญญาณดีขึ้น
อันนี้สำคัญ
เพราะระดับผู้นำเนี่ย
อ่า
ผู้นำของกองทัพเนี่ย ได้มีการคุยกัน
ครับ
ปรากฏว่า โอ้โห ผ่านมาไม่ถึงวัน ทางด้านของรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชา
ครับ
ก็คือทางด้านของท่านเตียเซฮาเนี่ย โพสต์โต้เลย
โต้เลยว่าไม่จริง
ไม่จริง ไม่เคยมีการหารือ ข้าพเจ้าไม่เคยมีการหารือ ไม่ว่าจะทางการไม่ทางการกับฝ่ายไทยเลย นับตั้งแต่กรณีคุณภูมิธรรมมาสระแก้ว
นี่เดือดร้อนมากเพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวมากว่าฮุนเซนซึ่งเป็นสวแท้ๆนะประธานสวนะก้าวข้ามมาเป็นแม่ทัพใหญ่
อืม
คุมทุกอย่างในกองทัพทั้งส่วนส่งกำลังบำรุงฝ่ายเสนาธิการสั่งโยกย้ายใครก็ได้แล้วก็ปลด
อืม อืม
ผบ.กองพันสามสิบนาย
ใช่ค่ะ
ในสายของเตียบัน
อืม
เราเลยรู้เลยว่าข้างในเขาระแวงกันจริง
เขาตีกันเขาตีกัน
และพอพอท่านรัฐมนตรีฝ่ายไทยประกาศว่าสัญญาณดีจะคุยกันได้รีบมาปฏิเสธยาวเหยียด
อ่า
เป็นเรื่องซีเรียสเลยนะครับ
ค่ะ
และในที่สุดท่านรัฐมนตรีฝั่งเราก็ตอบว่า
ก็ตอบกลับไปว่าไม่ได้เอ่ยชื่อทางด้านของท่านเตียเซยฮาเลย อ้าวแล้วตกลงคุยกับใครอ่ะ
นั่นน่ะสิ
<laughs> อาจารย์คุยกับใคร
แล้วคุยกับใคร
คุยกับใคร เออ
เออก็ทำให้เรื่องราวก็ยังไม่จบกันง่ายๆนะครับ
ค่ะ
เสียดายไม่ได้มีโอกาสวิเคราะห์เพราะสิ่งที่ท่านพูดวันนี้
โอ้มีหลายตอนที่มันสำคัญมาก
สำคัญแต่จะไปวิเคราะห์ครั้งหน้าละเอียดเลยนะครับเพราะมันมีความระหว่างบรรทัดหลายประเด็น
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ช่วงหน้าในวันอังคารเราจะเชิญคุณวีระสมความคิด
ครับ
เชี่ยวชาญเขมรที่สุดแล้วคนนี้เดี๋ยวจะให้มาวิเคราะห์ด้วย
ครับ ได้ครับ
วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ